เช้าเช้ามุมกาแฟของน้าเล็กก็ ในรั้วในสวนแหละฮะนะ สบายสบายกับ แก้วมังกรเนี่ยแหละฮะนะ ผลไม้ในสวนของ บ้านพี่สาวน้าเล็ก สุรินทร์ครับผมวันนี้มุมกาแฟที่สุรินทร์ สวยงามแบบธรรมชาติกัน
ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
สวัสดีครับวันนี้เช้าเช้าก็ เปลี่ยนบรรยากาศมุมกาแฟนะ วันนี้อยู่ที่จังหวัดสุรินทร์นะฮะก็อยู่อำเภอพนมดงรักจังหวัดสุรินทร์ กลับมาบ้าน อยู่บ้านพี่สาว มุมในสวนของเราก็นี่แหละ ก็จะเป็น ธรรมชาติ แก้วมังกรฮะ ปลูกไว้แบบธรรมชาติมันก็ได้กินแบบนี้แหละ ออกให้กินอยู่เรื่อยๆ ครั้งเราไม่ได้ตั้งใจปลูกอะ พี่สาวบอกว่า แก้วมังกรตัวนี้ก็ไม่ได้ตั้งใจปลูกนะ ได้มาก็วางไว้ข้างๆกับต้นโมกนะนู่นนะอยู่ข้างในนะ มาหลายปีละ ไม่ได้ใส่ใจหรอก ทีนี้เขาโตขึ้นมาก็ จะมีกิ่งก้านสาขาโน่นขึ้นไปบนต้นโมกอ่ะ โผล่ออกมา โผล่กิ่งก้านออกมาเรื่อยๆ จนมาออกดอกออกผลนะได้กินแล้วนี่เห็นไหม ลูกใหญ่นะไม่ใช่ลูกเล็กนะเนี่ยเนี่ยลูกใหญ่มากนะ เนี่ยเท่ากับที่เขาขายในท้องตลาดละ ก็ถือว่าโอเคนะ เนี่ยเรามีผลไม้ที่ปลอดสารกินที่บ้าน ความสวยงามของดอกเขาก็เนี่ยโอเคนะ เห็นแล้วก็ สดชื่น ก็เป็นไม้ที่ ปลูกปล่อยแบบธรรมชาติได้แบบสบายๆนะ เดี๋ยวไปดูว่า มันจะมีออกเยอะหรือเปล่านะ ตามกิ่งต่างๆมันออกกันยังไงเป็นผลยังไงนะ โอ้ข้างบนก็มีบานนะกำลังบานละ ดอกของเขาพวกนี้จะเหมือนแบบ บานวันเดียวอะ เช้าแป๊บเดียวเดี๋ยวก็เหี่ยวแล้ว รอแมลงมาผสมเกสร หนึ่งดอกแล้วก็ มุมโน้นอีกดอกหนึ่งโน้น นี่แหละฮะ อยู่ในสวน ถึงเวลาเขาก็ออกเองนะไม่ได้บำรุงดูแลอะไรปลูกแบบธรรมชาติ ก็มี ทยอยออกกันมาเรื่อยๆ ตัวนี้เห็นไหม ตุ่มดอกของเขาก็กำลังออก โน่นที่อยู่ด้านบนโน่นก็มีตุ่มดอกกำลังออกกัน นี่แหละความสุขใน แบบ ชีวิตบ้านนอกบ้านนอกนะ บ้านสวนสบายๆซึ่งน้าเล็กจะจะชอบแบบนี้ อยู่กับป่าอยู่กับเขาเนี่ยโอ้โหมีความสุขฮะ ก็ได้แต่คิดได้แต่วางแผนนะเมื่อไหร่จะเกษียณถ้าเกษียณก็ คงหา อยู่แบบวิถีแบบนี้แหละ ดูแล้วมันสุขใจดี อ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้นะมุมกาแฟของน้าเล็กก็ มาชมแก้วมังกรกัน ครับผมขอบคุณครับที่ติดตามรับชมช่องกิตนัยสารพีชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันนะผมสวัสดีครับ